เสื่อมสลายและความดับไปของรูปเทวดาและมนุษทั้งหลายมีเสียงเป็นที่มาย,ยินดียินดีแล้วในเสียงเพลิดเพลินแล้วในเสียงเทวดาและมนุษทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลายและความดับไปของเสียงเทวดาและ ปรวนเสื่อมสลายและความดับไปของกลิ่นเท e วดาและมนุษย์ทั้งหลายมีรสเป็นที่มายินดียินดีลนแล้วในรสเพลิดเพลินแล้วในรสเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลายและความดับไปของรสเท e วดาและมนุษย์ทั้งหลายมีโพธพิภะเป็นที่มายินดียินดีแล้วในโพธพิภะ เสื่อมสลายและความดับไปของโพธพภะเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีธรรมเป็นที่มาย,ยินดียินดีแล้วในธรรมเพลิดเพลินแล้วในธรรมเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนเสื่อมสลายและความ